All New Corolla Altis S Sport White Perfect Derm White Essence จาก L'Oreal Paris Dove Hair Care วิตามิน
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเธอเป็นลูกสาวตลกค่ะแต่ชีวิตของเธอนั้นตลกไม่ออกเพราะหลังจากที่พ่อเสียชีวิตเธอได้รับมรดกเป็นหนี้ถึงสิบล้านบาท เธอรับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เราจะมาคุยกับเธอค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องบีม วรานิษฐ์ จิราโรจน์เจริญค่ะ เชิญนั่งค่ะ พอบอกว่า จิรานิษ
โรจน์เจริญค่ะ
จิเออโร คนงงว่าเอ๊ะยังไงแต่พอบีมลูกพ่อดีดอกมะดัน
ใคร <laughs> ค่ะ
ทุกคนนึกออกทันที
ใช่ค่ะหน้าเหมือนพ่อมากเลยอะค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เออใช่ไหม เห็นบอกว่าเพิ่งครบรอบวันที่เสียชีวิตคุณพ่อไป
ใช่ค่ะก็ครบรอบห้าปีแล้วค่ะที่คุณพ่อเสีย
เออ ห้าปีเร็วเนาะ
ค่ะ เร็วมากเลยค่ะ รู้สึกว่าเหมือน ยังดูแลคุณพ่ออยู่เลยไม่นานอืม
เออ ถามก่อนตอนนี้ครอบครัวของเราเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็มีความสุขดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นครอบครัวที่มีแต่ผู้หญิง
อืม คือมีคุณแม
สามค่นค่ะ
มีเรา
แล้วก็เบลน้องสาว
น้องสาวก็อยู่กันสามคนแม่ลูกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนที่คุณพ่อป่วยเราเห็นมาตลอดว่าบีมได้ทำหน้าที่ลูกอย่างดีมากๆ
ค่ะ
คือดูแลพ่อตลอด
อืม
แต่สิ่งที่เรามารู้ตอนท้ายๆคือคุณพ่อมีหนี้ถึงสิบล้านบาท
จริงๆต้องแก้นิดนึงคือว่าหนี้เนี่ยบีมทราบหลังจากคุณพ่อป่วย
ค่ะ
ไม่นานมากค่ะ คือมาเขาเรียกว่าพายุมันโหมกระหน่ำทุกเรื่องเลย
อ๋อ พ่อป่วย
ค่ะ
มาหนี้มาอีก
ใช่ค่ะ
หนี้มันมาจากไหนอะคะ
หนี้มาจากการค้ำประกันนะคะ
คุณพ่อไปค้ำประกันให้คนอื่น่
ใช ค่ะ คือคุณพ่อบีมเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเพื่อนเยอะแล้วเขาเป็นคนรักเพื่อนจริงๆ
เออ เออเออ
เวลาใครมีปัญหาก็ก็คือช่วยเหลือทุกคน
ใครมาขอ อืมอืม
แต่ว่าในเรื่องรายละเอียดเนี่ยมิมก็ไม่ได้ทราบอะค่ะ คือทราบอีกทีก็คือ อ๋อเป็นหนี้แล้ว
สิบล้าน
<laughs> สิบประมาณเกือบเกือบสิบล้านนะคะ
ตอนที่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งรู้ว่า ฮะพ่อพ่อป่วยแล้วพ่อ เราต้องมีหนี้กันอีกสิบล้าน
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงอะ
คือตอนที่ทราบเนี่ยเกิดจาก เอ่อทราบว่าบ้านที่อาศัยอยู่เนี่ยค่ะเป็นบ้านแบบหลังเดียวที่เป็นบ้านของครอบครัวเรา
ค่ะ
โดนอายัดเราก็แบบเฮ้ยได้ยังไงก็เลยไปทราบเรื่องมาไปที่
เออ เออ
Finance ว่า
เออ
เนี่ย เอ่อเป็นหนี้ค้ำประกันคือต้องใช้หนี้แทนเขานะรวมแล้วทุกอย่างเบ็ดเสร็จแล้วบ้านรถก็เกือบเกือบสิบล้านพอตอนที่ทราบนี่บีมก็แบบ
ค่ะ ฮะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เออเออ
ก็แบบแป๊บนึงนะคะแล้วก็เดินออกไปข้างหน้า จำได้เดินไปหน้ายืนอยู่หน้าลิฟต์แล้วก็แบบ มองไปที่ลิฟต์แล้วก็ เอ้ยทำไงสิบล้านสิบล้าน
เออ
จะเอาเงินที่ไหนมาใช้เขาตั้งสิบล้าน
เออ เขาก็เลยอายัดบ้านอายัดรถเราไว้ก่อน
ค่ะ คือตอนนั้นอายัดบ้านนะคะคือหนี้เนี่ยมันพ่อไปค้ำประกันหลายอย่างมากเลยทั้งบ้านทั้งรถอะไรเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ เออ
ก็เลย ตอนนั้นคิดไม่ออกเลยว่าโหเพราะว่าพ่อก็ป่วยอยู่ตอนนั้นค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลอีก
อืมอืมอืม
คือตอนนั้นเนี่ยลำพังดูแลพ่อเป็นว่าเออไหวแหละพ่อคนเดียวดูแลได้ก็ช่วยช่วยกัน
อ่า อ่า
แต่พอมีหนี้มาอีกเรารู้สึกว่าโอ้ สิบล้าน
สิบล้านโอ้
จะไปเอามาจากที่ไหนตอนแรกก็แบบคิดอะไรไม่ออกอะค่ะก็ต้องตั้งสติตั้งสติว่าเออทำยังไงดีตอนนั้นก็รู้สึกว่า
เออ ค่ะ อืมอืม
เอาน่ะ ต้องทำได้สิค่ะ
อาจจะมีผ่อนผันยืดระยะไปซะหน่อยแต่สุดท้ายก็ต้องใช้
อืม ค่ะ ต้องใช้ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยในครอบครัวเรามีเงินเก็บไว้บ้างไหมคะ
ตอนนี้นี่นี่ต้องบอกเลยว่าแทบไม่มีเลยเพราะว่าเราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อืม คือพ่อป่วย
พ่อป่วยด้วยแล้วก็เป็นหนี้เพราะว่าตามลำพังที่ที่บ้านบิมใช้ชีวิตอยู่เราก็ใช้ชีวิตกันแบบพอเพียงอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าเออฟุ้งเฟ้ออะไรก็ใช้มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น
อืมอืม เอาล่ะบีมพอเรารู้กันแล้วว่าเราต้องใช้หนี้สิบล้าน
ค่ะ
เราทำยังไงกันล่ะ
ตอนนั้นก็คือทำงานเยอะมากจริงๆอะค่ะ
คุณทำอะไรมั่ง
โห คือตอนนั้นก็คือยังทำงานในวงการบันเทิงอะค่ะก็พยายามแบบคุยกับผู้ใหญ่ว่าเออมีงานอะไรให้หนูทำบ้างคือตอนแรกก็ตอนแรกแบบรู้สึกว่าเออเราก็เรียนจบโทมาตอนแรกก็อยากจะทำนู่นทำนี่ทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอตอนนั้นเนี่ยลงทุนอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ เออ
ก็คือต้องพยายามแบบอ่ารับจ้างเขาอ่าเป็นพิธีกรออกงานแล้วก็ไปทำงานประจำไปเป็นพี
ค่ะ ค่ะ
อาร์ ก็คือทำงานทุกวันคือทำแล้วก็ เหนื่อยแล้วก็ต้องเอาเงินไปใช้หนี้แทนคนอื่นตอนแรกๆก็แบบ
เออ
หูยรู้สึกแย่มากเลย
เออเออ
ว่าทำไมแบบทำงานต้องเอาเงินไปใช้หนี้ที่แบบเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ก่อขึ้นเลยแต่ก็
ไม่ใช่ไปทำเออ เออ
มองในต้องมองพยายามมองโลกในแง่ดีคิดบวกตลอดอะค่ะตอนนั้นนี่มิมทำได้ทุกอย่างเลยเป็นพยาบาลได้เลยอะค่ะทั้งบ้านเลย
อืม เกี่ยวกับคนไข้นี่เราชำนาญเลย
เอ่อ ฟีดอาหาร suction ที่แบบดูดเสมหะอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกไม่กล้าทำเลย
เออ มีเสลดเออเออ เออเออ
ทำได้ทุกอย่างกายพงกายภาพทำได้หมดเลย
เพื่อทำให้พ่อเราทำได้หมด
ทำให้ดีที่สุดอะค่ะตอนนั้น
งานนะคะบีมนอกเหนือจากว่างานในวงการงานพิธีกร
ค่ะ
เราได้ต้องทำงานอื่นๆที่เราคิดว่าโอ้โหชีวิตนี้เราไม่เคยคิดจะทำเลยแต่ว่าเพื่อต้องเอาเงินมาใช้หนี้เราก็ทำ
อืม อ๋อเคยค่ะเคยมีไปขายของก็คือเอาของมือสองเนี่ยค่ะไปขายตลาดนัดเวลาเขามีตลาดนัดอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ เราก็ไปขายได้ไม่ได้มีอายเอยอะไรทั้งสิ้นเราเป็นดาราไม่เลย
อืม ไม่ค่ะสนุกดี
เออ
<laughs> สนุกดีก็ไปขาย
ได้สัก เออ
บางทีเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะของที่มีอยู่บางทีมันก็เป็นของนอกกายไม่จำเป็นอะเพราะบิมคุยกับแม่กับน้องตลอดว่าอย่างตอนนั้นทุกคนก็บอกว่าโหยหนี้เยอะขนาดนี้แบบ
เออ
จะใช้หมดหรอ แต่บิมคิดตั้งแต่วันนั้นว่าเดี๋ยวบิมจะต้องใช้หมดให้ได้ ถึงมันอาจจะใช้ระยะเวลาที่นาน
เออ
แต่ว่ายังไงบิมก็ต้องใช้ให้หมด
คุณใช้เวลาอยู่ทั้งหมดกี่ปีที่ใช้หนี้สิบล้านบาทได้
ก็ประมาณสี่ปีอะค่ะ หลังจากคุณพ่อเสีย
สี่ปี
ใช่ค่ะ สามสี่ปี
คุณเคลียร์หนี้สิบล้านบาทได้
ค่ะ
โอ้คุณเก่งมากอะ
ขอบคุณค่ะ
เคยไหมบีมแบบบางวันมันเหนื่อยเหลือเกินอะเหนื่อยมากแล้วก็แบบแล้วก็นั่งลงกับตัวเองแล้วท้อหรือว่าแบบถึงขั้นที่เราร้องไห้ออกมาเราเคยไหม
ค่ะ คือในช่วงเวลาที่พ่อป่วยอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่บิมได้เห็นโลกมากขึ้น
ค่ะ
ได้เห็นว่าในโลกเนี้ยมีคนที่ไม่ดีมากๆในชีวิตก็มี
เออ
แต่ว่าในเวลาเดียวกันเจอคนที่เขาดีจริงๆก็มีอะค่ะ
เออ ในช่วงเวลาที่เราลำบาก
ค่ะ
เราจะได้รู้จักคนมากขึ้นใช่ไหม่
ใช ค่ะ
เออ
แล้วช่วงเวลาที่เราเจอสิ่งที่ไม่ดีเจอคนไม่ดีอันนั้นแหละทำให้บิมท้อ
แล้วคุณลุกขึ้นมาได้ยังไงอะ
คือทุกครั้งที่บิมท้อหรือแบบหมดกำลังใจค่ะ ก็แค่กลับบ้าน
อืม
แล้วก็ไปเจอแม่ เจอพ่ออยู่เงี้ยค่ะ บิมก็ไปที่เตียง จำได้ไปที่เตียงพ่อ แล้วก็
อืม
แต่ว่าเราจะนั่งกับพื้น แล้วก็จับ จับมือพ่อไว้เงี้ย แล้วก็ร้องไห้
เออ
คือแบบ คือบิมไม่ทราบว่าเขาเห็นเราหรือเปล่า แต่เราก็ไม่อยากเห็นเขา
เออเออ
เคยเห็นว่าเขาเห็นเราเศร้าอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ
ก็คือแค่แบบขอพลังเงี้ยค่ะ ไปจับมือเหมือนแบบ
เออ
เอาหน่า พ่อก็ยังอยู่ตรงเนี้ยอืม
เออ
เราก็เป็นกำลังใจทำต่อไปให้เขา
ทำต่อไป
ให้คนที่ ที่เรารู้ว่าเขารักเรามากที่สุด และเราก็รักเขามากที่สุด
ใช้หนี้สิบล้านจบคุณคิดไหมว่าเออชีวิตเราก็สบายละเราไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นเออสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจอีกต่อไป
ใช่ค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่หนักที่สุดในชีวิตแล้ว
เออ
คิดว่าต่อไปพอมีปัญหาอะไรคงจะแบบเหมือนมีภูมิคุ้มกันในการที่จะเจอปัญหาต่างๆในชีวิตได้นะคะ แต่ว่าเมื่อช่วงเวลาที่ผ่านมานี่ก็โอ้โหมีเรื่องหนักเหมือนกัน
เออ
ตอนแรกนึกว่าจบเรื่องพ่อแล้วก็โอ้ยสบายแล้วอะไรเงี้ยค่ะอืม
เออเออเออแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
น้องสาวคือเบลเนี่ยเขาป่วยเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อน
ฮะเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อน
เนื้อ ค่ะน้องสาวคือเบลเนี่ยเขาป่วยเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อน
มันเป็นไงอะคะ
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้ยินเหมือนกันค่ะพี่แม่คือเราไม่เคยได้ยินมาก่อน
เออ
ทุกคนบอกว่าโหนี่มันคืออะไร
ค่ะ
ตอนที่หมอเขาตรวจชิ้นเนื้อค่ะ ว่าเป็นมะเร็งอะไรเขาต้องแบบโห conference เลยแต่ละโรงพยาบาล
อืมอืม
เพราะว่าไม่เคยได้ยินมาก่อน
เออเออ
แล้วมันเป็นโรคที่ตอนที่ search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นโรคที่เกิดแบบหนึ่งในล้าน แล้วก็คนเอเชียไม่เป็นนะคะคือเป็นน้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นคนฝั่งยุโรป
คือเป็นในตรงไหนอะ
บริเวณต้นเนี่ยค่ะด้านหลังแขนซ้ายตรงนี้ค่ะ
หลังแขนซ้าย
ปกติมะเร็งเนี่ยเขาจะเป็นเนื้องอกเป็นก้อนเนื้อใช่ไหมคะแต่มะเร็งชนิดเนี้ยมันกินเนื้อดีลงไป
อ่าอ่า ค่ะ อ้าว
กินไปเรื่อยๆซึ่งถ้าเกิดว่า กินไปถึงกระดูกอันนี้เรื่องใหญ่เลยคือ
อืม
ถือว่าเป็นความแบบเหมือนมันเป็นเซนส์บอกเฮ้ยมันหน้าตามันไม่ค่อยโอเคแล้วแล้ววันนั้นพอดีไปที่โรงพยาบาลก็เลยให้เขาตรวจ
เออเออเออ ค่ะ ค่ะ
พอเจอแล้วก็เลยแบบแต่ว่าคือแผลเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเบลเป็นมาตั้งแต่มัธยมอะค่ะ
โอ้โหเป็นมาตั้งแต่เด็กๆเออเออ
เป็นมาเป็นสิบสิบปีแต่ว่ามันเพิ่งมาเริ่มใหญ่ สองสาม ปีหลังนี้
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ปกตินะคือแต่ก่อนนึกว่าเออเป็นแผลเป็นธรรมดาของน้องอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอมันเป็นมานานขนาดเนี้ย
เออ ธรรมดา
แล้วคือหมอไม่สามารถที่จะแบบตรวจได้สแกนเอ็มอาร์ไอ
เออเออ
ไปได้ว่าไอ้เนื้อร้ายเนี่ยมันลงไปถึงขนาดไหนแล้วต้องเป็นการตัดสินใจเร่งด่วนมากๆว่าเราจะผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัด ภายในระยะเวลาแบบคือหมอว่าต้องรีบผ่าตอนที่เจอที่ทราบแล้วค่ะหมอว่า
เออ
เนี่ยอาทิตย์หน้ามาผ่าเลยได้ไหมนัดเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันทิ้งไว้นานไม่ได้
โอ้โหขนาดนั้นเลย ไม่งั้นมันจะกินเข้าไปอีกกินเนื้อดีเข้าไปเรื่อย
ใช่ ใช่ค่ะตอนที่ทราบบอกโหตายละ
ๆคือคุณคิดไหมอะไรอีกอ่ะมันอะไรกับครอบครัวเราอีกอ่ะ
ใช่ค่ะ เราก็เลยบอกโอ้ตายแล้วเกิดอะไรขึ้น
เออ
มันมีเรื่องที่เราจะต้องแบบมานั่งแบบหืมมันเหมือนเป็นเครื่องทดสอบเราอีกแล้วอะค่ะว่าแบบ
เออเออเออ
คุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้อีกหรือเปล่า
แล้วคุณผ่านมันมาได้ยังไงอ่ะ
ตอนนั้นก็เครียดกันหมดเลยค่ะก็พยายามหาข้อมูลควรจะที่จะไปผ่าตัดที่ไหนคุณหมอที่แบบ
เออ อืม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  เชี่ยวชาญด้านนี้
เชี่ยวชาญมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ
ก็ตอนนั้นก็ต้องตัดสินใจอย่างเร่งด่วนเพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยมันผ่าตัดใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ ตอนแรกเลยเนี่ยถ้าผ่าเราก็กลัวมันจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อหรือเปล่า
เออเออ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าลึกถึงกระดูกแล้ว ผ่าไม่หมดต้องทำคีโม
เออเออเออ
ทีนี้เป็นเรื่องที่แบบ
เออ เออ
เรื่องใหญ่มากค่ะ
ค่ะ
ผ่าก็ต้องผ่าต้องตัดสินใจผ่าตัด
อืม อ่า
ค่ะ
หลังจากผ่าแล้ว
ผ่าตัดถึงสองครั้งด้วยกันภายในสองอาทิตย์
อ๋อ ต้องผ่าสองครั้ง
ค่ะเพราะเพราะว่าการผ่าตัดนี้ต้องใช้
เพราะอะไรอะคะ
ต้องใช้แพทย์ถึงสองท่านด้วยกันนะคะเป็นแพทย์ที่ทางด้านมะเร็งแล้วก็เป็นศัลยแพทย์ที่จะต้องมาผ่า
ค่ะ อ่า อ๋อ ตกแต่ง
ตกแต่งแผล แล้วก็ตอนที่ผ่าคือเขาต้องคว้านเอาเนื้อ
อ่า ค่ะ
คือคือรากมะเร็งอะค่ะมันจะลงลึกไปตรงไหนไม่รู้เขาก็ต้องคว้านแบบเอาเนื้อมันต้องติดเนื้อดีออกไปบ้าง
อ๋อ อ่า
คือพอคว้านไปเสร็จปุ๊บเนี่ยหมอไม่สามารถที่จะตรวจได้เลยเพราะว่าการที่วางยาสลบคนไข้นานเพราะว่าการตรวจเนี่ยมันต้องตรวจชิ้นเนื้อเป็นชั่วโมงคือวางยาสลบนานขนาดนั้นมันอันตรายค่ะคุณหมอก็เลยต้องประมาณการว่าน่าจะหมดแล้ว
ค่ะ อ๋อ น่าจะหมดแล้ว
พอผ่าไปแล้วรอบหนึ่งหมอบอกว่าเหลือยังไม่หมด
อืม โอ้ตาย
เราก็โอ๊ยตายละ
เออเออ
ก็ต้องผ่าอีกรอบแต่ว่าก็ต้องอ่ะก็ต้องผ่า
เออ เออ
ผ่าเลยก็อีกอาทิตย์นึงก็กลับไปผ่า
ค่ะ ค่ะ
แต่รอบสองนี่ก็เบลก็จะเจ็บมากเพราะว่ามันเป็นการผ่าซ้ำแล้วเป็นช่วงเวลาของการที่ ต้องดูแลเขาน้องเบลบอกว่าซึ้งใจพี่บีมมากเลยว่าต้องพาแบบเข้าห้องน้ำอาบน้ำให้แล้วบอกว่า
อ๋อเพราะเออเออ
นี่ทำให้พ่อแล้วฉันต้องมาทำให้เธออีกใช่ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยก็ดูแลกันไปอะค่ะแต่สุดท้ายแล้วก็รอบสองคุณหมอก็บอกข่าวดีว่าหมดแล้วนะ
เออ เออ หมดแล้วนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าทุกๆสามเดือนเบลก็ต้องไปตรวจดูว่าเออมันมีโอกาสกลับมาได้ไหมก็ถือว่าผ่านมาอีกรอบหนึ่ง
มันยัง กลับมา โอ้โหชีวิตคุณ
ค่ะ
มันหนังชีวิตแท้ๆเลยเนาะ
มากๆเลยค่ะ
คุณดูแลทุกคนคุณดูแลคนในบ้าน
ค่ะ
ตัวเองอะตัวเองคุณโอเคไหมคือคุณแบบทุกอย่างดีปกติดีไหมหรือว่ายังไงบ้าง
ว่าบีมเป็นคนไม่ไม่คิดมากค่ะ
เออ
แล้วก็เรารู้สึกว่าเรา มองทุกอย่างให้มันเป็น อย่าไปมองในแง่ร้ายอะค่ะ
อืมอืม
บีมรู้สึกว่าบีมก็โชคดีตรงที่ว่าอ่ะเหตุการณ์ต่างๆอาจจะเป็นเรื่องร้ายๆ
อืม
แต่ว่ามันเป็นบททดสอบให้บีมเข้มแข็ง
อืมอืม
เพราะว่าถ้าบีมไม่เจอเรื่องแบบนี้บีมว่าตอนนี้บีมก็อาจจะเป็นแบบผู้หญิงแบบ แบบอ่อนแอ
ลันลาไปวันๆเลยไม่เออ
แบบทำอะไรไม่ค่อยได
เอ้อเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องพวกนี้มันทำให้ ให้บีมมีวิธีคิดที่มันเปลี่ยนไปทำให้เราโตขึ้นทำให้เราสามารถที่จะต่อไปนี้บีมเจอปัญหาอะไรในชีวิตโอ้โหตายละเด็กมากเลย
อืม อืม เออเออ
สามารถให้คำปรึกษาเพื่อนได้แบบคือบีมรู้สึกว่าบีมแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งมากๆในการใช้ชีวิตอะค่ะแล้วก็รู้สึกดีที่ว่าเราได้ดูแล
อืม
พ่อดูแลแม่เรารู้สึกว่าโอ้เราภูมิใจในตัวเองว่าเอ้ยไม่น่าเชื่อว่าเราทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไม่น่าเชื่อจริงๆเนาะ
ค่ะ
คุณเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่วันนี้คุณได้มาเติมพลัง
ค่ะ อืม
ให้กับความกล้าหาญของพวกเราทุกคน
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
น้องบีมค่ะขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะมาออกกำลังกายกันค่ะ